บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศในสวนเอาแมคโครมาล้มป่าเนาะจ้ะทุกคนเนี่ยเพิ่นก็ล้มไปละแปลนไม้ลายบ่บะที่นี่พี่น้องเอ้ยลองดู นี่จ้ะทุกคน สวน ยายนวลก็อยู่นี่นอนนี่ล่ะจ้ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวอยู่ฟังนี่ล่ะพี่น้องบ่ทันได้ล้มดอกล้มฟังเดียวก่อนจ้ะทุกคน นี่จ้ะทุกคน บรรยากาศในสวนเนาะ นี่แมคโคร แมคโครเพิ่นก็ล้ม ป่า สุดยอดเลยพี่น้อง เนี่ย สิพากันปลูกอ้อยปลูกอ้อยคั้นน้ำพะนะ <laughs> อันนี้ป่าเห็ดเด้พี่น้องเนี่ยเนี่ยมองในป่าเห็ด กะในสวนยายนวลนี่แหละจ้ะทุกคน ป่าเห็ดสุยางเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้จ้ะทุกคนในป่านี่ ฝั่งนี้ก็สิมาล้มตาตาส่วนนี้พี่น้องนี่ทางฝั่งนี้ ส่วนนี้ก็สิบ่ล้มดอกจ้ะทุกคนเพราะว่าเป็นป่าเห็ดเนาะจ้ะเอาไว้ได้กินเห็ดธรรมชาติปีหนึ่งเปิดเกิดอยู่เที่ยหนึ่งเนาะจ้ะทุกคน น้ำมื้อนี้ก็เกิดได้พี่น้องเนี่ย ใต้รถนี่ก็เห็นเกิดเห็ดตะไคร้พะนะ ยายนวลมาเก็บได้พอได้ป่นได้แก้วอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันบ่ทันคนเนาะเขาเจ้าก็ตื่นตั้งแต่ดึก เลยบ่ทันเขาเจ้านี่แปลนไม้ลายบ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจ้ะทุกคนเนี่ย แมคโครมาล้มป่าจ้าพี่น้อง นี่จ้ะทุกคน สุดยอดเลย ที่นี่ก็กว้างอยู่พี่น้องประมาณ ไอ อันนี้หาไร่หาหากับแปดเป็นเท่าใดพี่น้องสิบสามเด้เนาะ สิบสามไร่จ้ะบริเวณที่ยายนวลทางพูนก็สิเป็นทางเขามาสิเป็นป่ากล้วยป่าหยังทางเขามาเนาะจ้ะทุกคนเนี่ย นี่ลูกค้าเพิ่นก็ล้ม ล้มต่อ ล้มมันเสร็จ ปลูกอ้อยคั้นน้ำมาสั่นพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องตรงนี้ก็แปลนแล้วก็สิเป็นป่ากล้วยเนาะจ้ะทุกคน ป่ากล้วยกับหัวแต่มีน้ำต่อใส่หน้าแล้งพี่น้องกำลังเขียว เนี่ยพึ่งมีน้ำจอน้ำ จอน้ำบาดาลพี่น้องใส่แผงโซลาร์เซลล์เนาะจ้ะทุกคนเนี่ยสุดยอดเลย สะดวกสบายจ้ะพี่น้องน้ำไหลเบิดมือเบิดใส่ของนะจ๊ะเนาะ นี่พี่น้องโกกิกนี่ก็เกิดเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้ดีดีฟังนี่บ่งามจ้ะพี่น้องกล้วย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้พ่อน้ำเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ไอ้มองนี่ก็สิเป็น นาให้พี่น้องเนี่ย อันนั้นก็มีถังถังโซลาร์เซลล์อันหนึงอยู่พี่น้องเนี่ยถังโซลาร์เซลล์เนาะจ้ะเนาะ โซลาร์เซลล์ก็สิมีสองหม่อง นี่จ้ะทุกคน นาอยู่พี่น้องร่มรื่นเลยสวนยายนวล บรรยากาศร่มรื่นมากจ้าทุกคน คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้าสวัสดีจ้า